ผลงานนี้เป็นเพียงแค่ Shortcast กรุณาอย่าดราม่าหรือมาบ่นใส่ตู เพราะตูจะไม่ cast แล้ว เข้าใจบ่ Shortcast นะเข้าใจไหมคะผมจะ cast นะ Shortcast เนี่ย ก็คือ cast อะไรที่มันสั้นๆนะ เข้าใจไหมครับ เข้าใจไหมเข้าใจไหม อย่าให้ผมต้องเตือนบ่อยนะ เข้าใจไหม ผมยิ่งไม่ค่อยชอบจะเตือนใครบ่อยๆด้วยนะคะผม เวลาเตือนใครบ่อยๆเนี่ยมันน่ารำคาญ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะ วันนี้เรามาอยู่กับรายการ CN Indy นะคะ กับเกมมิมาเอาใหม่ Mimikaki Dead or Alive นะคะ ก็เป็นเกมแคะหูนั่นเอง หรือว่าเรียก ง่ายๆคือเกมหูหนีนั่นเองนะ อย่าผวนนะ ได้โปรดแหละ ถ้าผวนเนี่ยมันจะไปอีกคำหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะ คุณหมอแพทย์ นางแพทย์ นางพยาบาล นะคะ จะมาคล้ายๆกับ จะมา ช่วงนี้เขามีมาตรการการใช้บัตรทองและ ใช้บัตรทองแล้วก็แคะหูฟรีนะคะ เราเป็นคนของรัฐบาล โอ้โห ฟิน เราจะค่อยๆแคะนะคะ คุณคนไข้นะคะ หน้ารู้สึกหน้ามันจะฟินมาก โอ้ ได้385คือถ้า <laughs> ดูมัน หน้ามึงฟินไปป่ะเนี่ย หน้าแบบฟินมากนะคะ เฮ้ย ถ้าเกิดว่าไอ้นี่ใหม่แม่งก็ต้องสกอร์ใหม่เลยเว้ย เอาฟินฟินไปก่อน ฟินเงี้ย ฟิน ฟินแคะรูหู แม่งแคะจนรูหูบานกันเลยทีเดียวนะคะ โอ้ กูจะได้ไหมวันเนี้ย โอ้ ดู แม่ง เกมแม่งจะเกรียนไปไหนวะ Your name อะไรแบบนะ เรามารีเพย์อีกรอบนึง <laughs> รอบนี้ต้องให้ได้เยอะกว่ารอบเก่านะ โอ้ ซันจากะไว้ที่ 5,000 นะ อุ้ย โอ้ย ลดไป ตาย ตาย ลดแม่ง อุ้ย ชิบหายละ ลดจนคะแนนไม่มีละ หมอจะทำการ เอาตรงใบหูออกให้หมดก่อนนะคะ เพื่อที่จะ คะแนนสกอร์ใหม่ของเรานะคะ ขอให้ได้สัก 5,000 อุ้ย 5,000 <laughs> พอบอก 5,000 แม่งทะลุเลย 6,000 6,000 6,000 โอ้โห สุดยอดนะ นะคะ <laughs> นะคะ เราก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เพราะว่ารู้สึกเกมนี้นี่ไม่รู้จะทำอะไรนะ cast นานไปแม่งก็ไม่เดี๋ยวก็ไม่ดีนะคะ แล้วเดี๋ยว part หน้านะคะ จะเกี่ยวกับอะไร เดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้ก็เป็น Shortcast เฉยๆนะคะ สวัสดีค่ะ